พี่แม่พี่กูขับโคตรชิลพี่แม่กูเก่งตูดแทบแตกไอสัตว์พี่กูขับโคตรชิล ไปฝึกขับรถเดี๋ยวลองจกปูนบ้าง
ฮะ เดี๋ยว
เพื่ออยากไปดูงานเปล่า อยู่เฉยๆแท้ๆกูขับรถก็ถูกเลน
นี่แล้วใครเอารถผมไปวะนั่นน่ะจะหนีตำรวจรอดหรือวะน่ะรถจะ
ข้อเก้า
ตั้มหนูอยากขับฮอเลย
พัง
พี่หลงผมอยากจกแคปครับพี่ชาย
หนูอยากซ้อมฮอ
พี่หลงสุดเลิฟ
ไม่ต้องพูด
ไปโอ้โหหาไม่เจอดิ คนดูก็เห็นกูหาอยู่ ผมรอเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองอ่ะคนเราอ่ะตามมาหาไม่เจอ
ไอ้บินไปไหนอ่ะ ไอ้บินไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้สุดขนาดนั้นหรอกก็แทงแล้วก็ทิ้งอ่ะฮะไอบินเหรอไม่รู้
น่าจะน่าจะไปดูน่าจะไปดูไอ้นี่ป่ะครับที่ไอ้นะ
พี่หลง พี่หลงคนไรหน้าเหมือนลิง
คาเมรอนกับเรียลไทม์แต่ตอนนี้
คนอย่างพี่ไงคนอย่างพี่แหละ
คนแบบมึงอะ
ด่ากู
เนี่ยวะเขาทำอะไรกันวะ
ไม่มันก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นก็แบบสั่งสอนผมบอกแล้วผมสั่งสอนผมไม่ได้แบบว่า
เร็วไปเร็ว ไอ้เกียร์
ฮะ ไปไหนอ่ะ
อ่ะจบครับไง
ถ้าผมโดนจับอ่ะ
เอาอะไรมาโดน
บอกให้คนอย่างผมอะไม่ ซี ก็ เอ พูดแค่นี้แหละ
จ้าจ้าเดดา
ไป คนอย่างกูอะไม่ ซี ก็ เอ กูบอกให้ เหยียด
หวอ
จีแล้ว
เค
หวอหวอมาเลย
ตัวแรง เฮ้ย
เอา
และติดคุกโคตร
หมอ
มันเลือก
อันนี้หมอ
นาน
มันเลือกคันไหนดีกว่า
หมอ
มันเลือกคันไหน
โอ้โหเฮีย
มันเลือกคันไหน
เขาน่าจะเลือกถูกนะ
มันเอาคันไหนวะ เย็ดเค
โอ้โห
เย็ดเค
เฮ้ยผมขอเลยถ้าลองอย่างเงี้ยผมขอ
โอ้โห ใส่ถูกใจสีเหลืองไม่สีเหลืองก็
แม็กลาเรนอยาก
ถูก
ก็ก็
เจออยากเจอเบนซ์ไล่ครับ
ถูกใจสีไหนถูกใจสีไหน
หรือจะเบนซ์ก็ได้
ถูกใจสีไหน
เอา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 โถเอ้ย
เอ้าทำไมเขาเป็นงั้นวะ พี่อย่าเล่นนะพี่หลงมันมันมันได้รอบเดียวเด้อ ให้ยิงบอกนะถ้าจะให้ยิง
ไม่ต้องเนาะ เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
ไปดูมาหมดแล้วผมขับตั้งแต่แรกแล้ว
ดูทรง
ดูทรงมันทัน
ตัวมึงหนักอะไร ดูดิ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยแค่นี้เองอ่ะแบบ โอ้ ไม่ค่อยอยาก
มา
รอครับรออยู่ครับ
มา พี่ มันมา มันมา แลนแดง ได้เดี๋ยวไปดู เรียบร้อยไอ้แม่เย็ด คว่ำคว่ำคว่ำ ไอ้เฮียเสือกเจออีก
เต้
ไอ้เฮียแม่งของจริงว่ะพี่กูอ่ะกูบอกให้ขับโคตรชิลเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมพี่กูขับโคตรชิลใช่ไหมกูเก่งตูดแทบแตกไอสัตว์พี่กูขับโคตรชิลใช่ไหมพี่น้องกันจริงปะเนี่ย ใช่ไหมพี่กูขับชิลชิบหาย กูขับทีเก่งตูดแทบแตก
เลิกแล้วก็รีบไปไม่ได้เหรอ
เออว่ะพี่แม่งชิลว่ะ
เอาตอนนี้ยกเลิกไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่กูถึงไม่จบไงเพราะว่ายกเลิกไม่ได้นี่แหละ
กูขับเองตูดแทบแตก
สองเก้าเก้า
นี่ดูดูเลยดูเลยสองเก้าเก้าใช่ไหม
ได้อะไรเนี่ย กูรับมึงได้บี
ไม่อยากจะไม่อยากจะคุย
เอาตอนแรกมันเสียห้าร้อยยกเลิกได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออกูจกหมูไปหกถุงแล้วกูถึงเทสกูใจหายแวบเลยรู้ป่ะ
จกยกเลิกไม่ได้เหรอ
แบบถ้ากูจกต่อไปเลยแล้วกูเกมขึ้นมานี่แม่ง
อ้าวชิบหายยังไงดีล่ะทีนี้
เออกูก็เลยเลิกเลยกูเลยหยุดจกเลยผม cancel ไม่ได้อะ เลยหยุดเลย
เล่นเข้ามาใช่ไหม
ไอ้บินปะบิน ใครไม่จบ
พี่บินไปเข้าห้องน้ำพี่
ไก่ไม่แบ็คมา
เฮ้ยมอไซค์หายไปไหนอ่ะกูจะไป
ตอนออกจาก แลนม่วงอะพี่
มอไซค์อ่ะ
เราไปจบมาพร้อมกันไงครับนี่หลง
โอ้ยเหี้ยนานเลยสัส
มอไซค์อ่ะใคร
โอ้โห
จบกับแบ็คอะ
เอามอไซค์ไปอ่ะ
ก็จบพร้อมกับเฮียเฮียจบได้ยัง
ไอ้ไอ้ปีเตอร์ไปมั้งมอไซค์เห็นมันขับอยู่
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จบได้อะไรใช่ป่ะเผือก
เฮ้ยสามทุ่มแล้วกูนัดซ้อมสามทุ่ม
เออไปจบมาแล้วครับจบมาพร้อมกับเฮียรอบที่
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วอะ
ไปดิ
อ๋อ
ไอ้แบ็คด้วยแบ็คก็ไปจบมากับเราอะ
ใช่ใช่พี่รอบรอบพร้อมเฮีย
ไม่ผมเพิ่งไปจกมานะเมื่อกี้
รอบที่เราจบกันสี่คนอะ
ผมเพิ่งไปจกมานะ
อ๋อถ้างั้นน่าจะจกได้ละ
อ๋อถ้างั้นจบได้แล้วครับ
มันสิบนาทีเอง
ต้องรอให้เขาทำ cancel cancel ปูนก่อน
อืมใช่ไม่งั้นไม่ไหววะเพราะว่า
แต่การ cancel เออไม่ไหวไม่ไหวเจอเจอล้อแท็กกูยอมแพ้เลย
ฉันทำผิดที่ใด
ขายยาขายยาเตือนเฉพาะตอนรีเจกนะตำรวจมีเวลาแค่เจ็ดวิเอง
มีเวลาให้เจ็ดวิเขาว่าไง
คือถ้าขายได้ไม่เตือนตำรวจ ตอนนี้ไม่แล้ว ตอนนี้มันจะไปเตือนตอนเราขายเสร็จหลอดแรกอะถ้า reject ก็คือก็คือแจ้งงาน
ยากก็ก็มาก็มามาไม่นอกค่อยทันหรอกมั้งโหลดไอ้มอสไอ้ขายยาเออ
มาไม่ค่อยทันมาไม่ค่อยทัน แต่ถ้ามาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเกม
เออ
เออแล้วก็คือยาล่ะ
แต่ว่าต้องไปสองคนเว้ยไปสองคนอ่ะแบบว่า
แต่ก็คือที่แน่ๆก็คือในตัวมึงก็ต้องเป็นยาถูกปะบัตรแก๊งก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้มึงเป็นชั่วโมงเต็ม
ในแม็กเลยเหรอ
อืมเต็ม max ถ้าหนีก็สองชั่วโมงเต็มเต็ม
แม็กซิมัม
max เลยอ่ะบอกให้
โอ้โห
ถ้ามีถ้ามีบัตรบัตรดำก็เหลือชั่วโมงนึง
เอาเหรอต้องเป็นอย่างนั้นเหรอ
สองเก้าเก้า
แล้วใครโดนจับไปวะน่ะ
มังกรมังกรมังกร
เฮ้ย ไปฝึกขับรถเดี๋ยวาลองจกปูนบ้าง
ฮะ เดี๋ยว
เพื่ออยากไปดูงานเปล่า ฮะ มีกล่องซ่อมป่ะขอกล่องหนึ่งดิ
เออ
ไปดูงานเปล่า ไปดูงานเปล่า
โดน
ดูงานเลยเหรอ
เออห้าสองหก
โดนแน่
ห้าสองหก
ไม่ดูงานนี่ดูแบบไหนดูแบบเกมป่ะ
เออกูมีบัตรอันเจลสิบนาทีมี ห้าสองหก สัตว์พี่กูหมิ่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวคอยดู
มีใครอยากไปดูงานป่ะครับแบ็คไปดูงานไปดูงานไปดู
อ๋อผมผม
ไปดูงานหน่อยเร็ว
ขึ้นมาเร็วเผือก
ชอบดู
ไม่แล้วมารายงานพี่ด้วย
ขึ้นมา ขึ้นมาเผือกไปดูงาน
ผมชอบดูไลน์พี่หลงกันดิ
เดี๋ยวก่อนนี้คือเราจะไปทำอะไร
จกปูนแค่จกปูนพอโอเคปะ
มีให้จบหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มันจบกันหมดเมืองไอ้พวกเนี้ย
จัดการให้ ไม่ใช่ปัญหา โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ขับไงให้ไม่รอดอ่ะ
นี่ไงจบแม่งข้างสอนอเลยหนึ่งถุงมาชัวร์
อะไรนะ
จบแม่งข้างสอนอเลยเวลา
โธ่ ไอสัตว์บางทีก็ได้กำไรบ้าง แม่งแมวกำไรเลย ช่างครับ ซ่อมรถ
ใช้กองสำรองเป็นของเขา
ให้พี่ซ่อมเลย เอา เกียร์ใช้กล่องไหม
อะไรนะ
ใช้กล่องไหม
ไม่ใช้เลขอะไรครับ
กระเป๋าห้าแปดสองค่ะหกร้อยพี่เกียร์เก็บอาวุธด้วยครับ
อ๋อโทษทีไม่ใช่อาวุธอันเนี้ยไม่มี damage ชิมันคือปืน มันคือปืนยิงเด็กอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ไอ้เผือกล้อเราแตกก่อนเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าปูนแตกเลย
ทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ
เขายิงเลยอ่ะเอาก็กดใหม่
เขาเป็นกฎใหม่ปะหนูเห็นเขาเขาพูดพูดกันอยู่
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ทำไงอ่ะ พอต่อให้ต่อให้เกียร์ใช้กล่องซ่อมใช่ไหมพอซ่อมปุ๊บเขาก็ยิงเลยอีกอย่างหนึ่ง
ขับอย่างนั้นนะ อ้าว แล้วกูจะจกปูนยังไงอ่ะ
กดใหม่ ก็นั่นน่ะดิก็ก็นั่นน่ะ
ชุบปูนแบบร้อน
อ๋อจบแบบระวังไงจบแบบระวังไงจบแล้วม่องซ้ายมองขวา
รอหาย ใช
แล้วถ้าแคปซูลโดนกี่ชั่วโมง
แค่ซื้อสองชั่วโมง
บัตรอันเจลเท่าไหร่
เหรอคะ
ใบละหมื่นครับ ถ้าผมนั่งไปด้วยก็ทั้งสี่ใบ
ย่าย่า
เฮ้ย กูว่าปูน
ทำไมพี่ถอดใจง่ายจังอะพี่เกียร์
ทำไมเขาไม่นี่เลยเหรอวะ
อะ
เขาไม่แบบว่า <laughs> ไม่ไม่ให้ขับเลยเหรอ
ก็ <laughs> ไม่รู้ครับ
โอ้โหเหี้ยท้อเลยสัตว์เจออย่างงี้
กด กดกดมากดกดมาอย่างเงี้ย
กูท้อเลย ทำไมไม่ให้เล่นก่อนอ่ะ แล้วแบบว่าเออถ้าซ่อมล้อแตกล้อหนึ่งก็ยังโอเคนะ
ไม่ไม่ไม่ ยิงเลย
โอ้โห
มีแค่แคปซูลที่ไม่ยิง
โอ้
แคปซูลเล่นเหมือนเดิมเอาอย่างเงี้ยแคปซูลคือเล่นเหมือนเดิม
โอ้
แต่ตอนซ่อมเคแคปซูลไม่รู้ยิงป่ะนะ
แล้วมันแจ้งตำเตือนตำรวจไหม
เตือนเตือนหมดเหมือนเดิมเลยปูนก็เตือน
ชีวิต ชีวิตแม่งบัดซบจัด กูจบบนตึกเนี่ยดีสุด กูว่านะ
มีให้จบเหรอโอ้โห ยิ่งตัวบนตึกเนี่ยแต่เนี้ยมันมาเอาบนตึกกันก่อนหมดเลย
ใช่ดิ
บนตึกกันจะหมดก่อนเลยตอนตำรวจครบอ่ะเออเพราะว่าเวลาตำรวจมามันยังมีโอกาสแบบว่าตำรวจขึ้นมาไม่ทันใช่ป่ะ
ใช่ดิ ใช่เดี๋ยวสิ
แต่ถ้าที่พื้นเนี่ยจบที่พื้นเนี่ยข้างล่างเนี่ย คือมาถึงก็ปึ๊ชอย่างนี้เลยอ่ะ
ความรู้สึกกูแม่งมาว่ะ
<laughs> นี่ไงเอ้ยใกล้ถึงเวลาชัวร์เขาจับเวลาไว้
อ๋อ ปูนกู
พี่เผือกใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรจกเลยจกเลยกระเป๋าผมสามเจ็ดสี่นะ
ได้เลย
เออ ช่วยจกเลย จะได้ไว
อีกกี่นาทีอะอีกกี่นาทีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วยืนรอไหมอะ
น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง
ก็คิดว่ารู้เวลา เฮ้ย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้จบยังไม่ได้จบ
ไอเฮียไม่ทันทำเฮียอะไรเลย
ไอ้
โอ้โห เย็ดเข้ เฮียโคตรดุเลย
ดูจัดผมบอกเลยดูจัดผมบอกเลย
ไม่แต่ว่ามันบินข้ามไปนู่นได้ไม่ใช่เหรอวะ
ได้ได้ได้ผมทำได้ด้วย
ต้องถอยใช่
test ก่อนไหมเราจะ test ก่อนไหม
เออ ต้องถอยว่ะเผือก
นี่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  นี่ ถอยถอยไปชิดตรงนู้นใช่ปะ
อ่า
แล้วก็เร่งนี่ผ่านนี่มาเลยนี่ซอยนี้
แล้วหัก
แล้วก็ค่อยแล้วก็ค่อยหักซ้ายตรงนี้เนี่ย
โอเค มา
เออลองเอาเข้าไปไปเด็กก็เดี๋ยวก็กลับมาไม่เหรอ
ขึ้นมาดิ อ๋อจะจะจะรอ โอ้ย <laughs>
โอ้จาน
ไม่น่าใช่
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
มันต้องไป
ได้ทำทำให้ดูไหมทำให้ดูไหม
เออปึ๊บแล้วก็หักนี่เหรอ เนี่ยเนี่ย
ทำให้ดูก่อนไหมดูก่อนหนึ่ง
นี่ป่ะอย่างเงี้ยขึ้นตรงนี้ป่ะ
อ่าใช่ดูก่อนหนึ่งรอบไหม
โอเคได้ละอย่างนี้ได้ละ
อ่าโอเค
โอเค ถือว่าได้ถือว่าได้เผือกถือว่าได้
ไอ้ไอ้เซ็ตรถดีๆดิเซ็ตรถดีๆถ้าจะหนีลายเมื่อกี้เซ็ตรถไว้ทางนั้นเลย
ซิ
เซ็ตรถไว้ลายลายซ้ายลายนู้นดิจะได้ถอยรถไปเฉยๆเลยไงไปตำรวจมานึกออกปะ
อ้าว
เรียบร้อยเสาหล่น เราจะสะดุดเสาไว้เนี่ย โอเค
ฮึบ
เซ็ตรถไว้เอาไว้เราตำรวจมาเราก็ถอยปื๊ดไปเลยไง
อ่า ไหนเผือกขึ้นมาก่อนมาดูลายก่อนดูลายก่อนขึ้นมาก่อนกูว่าเดี๋ยวค่อยจกดีกว่ากูว่าดูลายก่อนดีกว่าจริงๆ
นี่แหละ <laughs> อย่าอย่าปัดดิ เฮ้ยเมืองแล้วนี่จบ
โอ้โห
ก่อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตกจบก่อน จบก่อนไม่มีทางเลือกแล้วมีทางเลือกแล้วจบแล้วจบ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 ้
ไอ้เหี้ยเอ ย เอ้ยจกได้แล้ว
จบจบ
ไอ้สัตว์เอ้ยชีวิต โอ้แม่งมาโคตรไวเลยไอ้เผือกไอ้เผือกต้องขึ้นต้องไปเลยเผือก
ไอ้หน่วยมาไอ้หน่วยมา ขึ้นขึ้นขึ้นต้องไปเลยไปเลยไปเร็วถอยรถ มันจบเร็วเห็นปะกูนะ ไม่มาแล้วมั้งหยุดใจแล้ว หักซ้าย อะไรแค่นี้เองง่ายๆ
กูรอดอย่างนี้กูรอดนี่มึงดูลายกู
ครับ ตึกเนี้ยฟรีเลยถ้าออกลายฟรีละ
กูจะรอดไปได้ไอ้เหี้ยชีวิต
สั่งอาหาร
โธ่ ดูอย่างเงี้ยกูได้ปูนนะไอ้ฝัด
ครับ
ดูอย่างเงี้ยกูได้ปูนนะไอ้ฝัด
กระเป๋าเจ็ดสิบเก้าแปดร้อย
บอกให้ ไอ้เหี้ย อย่ามาหมิ่นกู